สวัสดีครับ สวัสดีครับอ่าอยู่กับผมช่างยินเลยครับวันนี้วันที่สิบหกกุมภาพันธ์ครับผม อยู่กับผมช่างยินสวนมะพร้าวครับ อยู่สวนมะพร้าวเก่า นะครับวันนี้สีพาพี่น้องไปเบิงนะครับ หลังจากที่เฮาผลผลิตออกไปแล้ว วันวันที่สิบ สามสิบสี่นะครับ พาพี่น้องไปเบิงเอ่อเก็บสวนเมื่อวานกับพาลูกเต่ามาเก็บสวนครับ อ่า พร้อมกับใส่สารปรับปรุงดินครับ โดโลไมต์ครับ อ่าเนื่องจากดินเฮามันสามปีแล้วมันบ่อันนี้ว่านปุ๋งว่านปุ๋ยลงไปแล้วมัน มันก็คงสิ เกาะตัวเกาะหยังมันให้ค่าของปุ๋ยบ่บ่เต็มที่นะครับ ก็เลยมีความสร้างมีความคิดว่า มาใส่สารปรับปรุงดินนะครับ เพื่อที่จะให้มันมีแคลเซียมมีหยังบำรุงหากนะครับ ให้ต้นมันจับ ลูกนะครับ อันนี้ความคิดผมเองนะ <laughs> กับปรึกษาหลายๆคนผู้ที่เพิ่นเฮ็ดให้เฮ็ดหยังนี่แหละครับก็อ่าเพิ่นว่าลองเบิ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวสร้างยินดีภาพไปเบิ่งครับ ผมว่า นี่ <laughs> ลูกเต่าใส่ให้แนวใด นี่แต่เด็กหน่อยครับใส่ ผมเฮ็ดบ่ได้ไปผ่าตัดมานะครับก็ พาลูกมาเฮ็ดนะครับ เอาไปเบิ่งครับผม อ่าครับไปต่อนะครับ นี่แหละครับ ผลงานของลูกเต่า <laughs> ลูกกับผ้ามูมาใส่ครับก็ จ้างเพิ่นนั่นแหละนิดหน่อยเนาะ อ้าว ไปเบิ่งครับ เพิ่นว่าโดยประโยชน์ของสารโดโลไมต์เนี่ยเพิ่นว่ามันจะเป็นเอ่อมีโปรตีนนะครับ โปรตีน เก้าสิบ เปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ้ยแคลเซียมโทษทีครับผมบอกผิด จะมีแคลเซียม เป็นแคลเซียม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบำรุง เอ่อ ในการติดลูกลูกโบนแล้วก็บำรุงดินเพิ่นว่านะครับ ผมกะได้น้ำเพิ่นนั่นแหละ ได้น้ำเพิ่นว่าแหละ เออ กะเอามาลองเบิ่งครับ พร้อมกับใส่ขี้งัวเก็บสวนครับ พร้อมจะผมก็จะเอาน้ำลงบ่อบัดนี้เพราะมันเข้าหน้าแล้งนะครับ เข้าหน้าแล้งเต็มตัวแล้วนะครับหน้าหนาวก็จะหมดแล้วแหละนะครับ ว่าให้ใส่เงาพี่น้องเบิ่งโหนท่าแปลงเพื่อกันคัดเหล็กอยู่หมู่บ้านนี่ <laughs> ภาษาเด็กหน่อยนะครับเนาะก็จะสิว่าจังไดกับเบิ่งเบิ่งกันไปลูกเต่า ใครก็เขาสิไปเลาะกินเหล้ากินยา หางานให้เขาเฮ็ด กำลังใจเรื่องหน่อยๆ ให้ลูกให้เต่าไปนะครับผมใครก็เขาสิไปเลาะกินเหล้า อ่ะอันนั้นก็บอกถึงเรื่องลูกเต้า อันนี้บอกถึงสวนเขาต่อครับ มันก็จะ ตอนเนี้ยบักพร้าวก็ ตัด ก็เหลืออยู่ประมาณสองท่อนลายครับกันหน้าฝนมันก็สิบัดที่นี้ก็สิเหลือหน่อยลงก็สิเป็น ทลายละลูกสองลูกนะครับทลายลูกโดงก็สินี่ละทลายลูกโดงที่เริ่มจับช่วงนี้แล้วก็ไปได้ตัดอีกปีหน้านะครับ ก็อย่างผมบอกคลิปก่อนนี่แล้วว่า ปัญหาบักพร้าวว่ามี มันเกิดจากหน้าแล้งหรือว่ามันเกิดจากหน้าฝนนะครับ สำหรับผมวันเกิดจากหน้าฝนโปดน้ำหน่วยโลนขาดแคลเซียม อย่างประมาณนี้นะครับ ครับกำลังเริ่มสิจับขึ้นมาใหม่ครับบอกว่าวานใส่เหงาเด้อลูกว่าซั่นเบิ่งนี่แหละพี่น้องปูนซัดขึ้นมาฮอดพี่ <laughs> ซัดขึ้นฮอดดอกเอาสิว่าจั่งไงภาษาเด็กหน่อย นี่ครับ ก็เริ่มสิจับขึ้นไปทั้งเทิงนะครับตัวนี้มันก็มันบ่จับมันก็สิเริ่มจับขึ้นไปเพราะอากาศมันนิ่งคืออากาศนิ่งหมายความว่าเขาหนาร้อนบ่มีฝนบ่มีหนาวอิหยังในมือเดียวกันนี่แหละครับ มันก็จะเป็นหนาร้อนอากาศก็สิเริ่มนิ่งคันตั้งแต่มีน้ำพอ ผมก็คิดว่าปีนี้น่าจะโอเคครับ ครับต้นบ่จับก็มีพี่น้องใหญ่ซื้อเอาเพิ่นไว้หั่นละประดับสวนไป นะครับ กำลังเริ่ม ตัวนี้ยังไม่ทันได้เริ่มจับนะครับก็เหลืออยู่เท่าไหร่หนึ่งตัดอีกเทื่อสองเทื่อ นะครับพอได้ค่าปุ๋ย ผ่าว่าสามปีครับเขาก็สามปีเครื่องเอ้ยบวกเครื่องดิสิบเดือนแล้วครับ สามปีสิบเดือนกะ นี่ครับ คุณพนักงานเฝ้าสวน สบายแห้งบ่ได้ถือแดดมาผมขาวหมดล่ะ <laughs> มาขาว นะครับใส่ผมบ่ใส่หลายครับมันก็เหมือนว่าเป็นการทดลองผมก็บ่มีความรู้เรื่องเรื่องสารพวกนี้นะครับ เรื่องเรื่องเอ่อ เขาอย่างปุ๋ยบำรุงดินโดโลไมนี่ครับผมก็บ่มีความรู้ลองใส่เบิ่งหน่อยๆก่อนครับสามไร่ผมใส่สิบสอบก่อนครับ ใส่สิบสอบ พี่มอก โอ้มาผมขาวบนระบุถึกแดดถึกเถื่อ นะครับ คือสีเพิ่งก็เริ่มเริ่มติด เริ่มจะมีลูกติดขึ้นมาแล้วครับ นะครับ อันนี้ มันก็น่าจะมาจากอากาศที่นิ่งนะครับผม ครับ บอก บอกว่าวานใส่เงาด้วยลูก ใส่ไปหุ่นเครื่องต้นหุ่น ลูกเต่าก็ได้เอา ก็เริ่มเอาน้ำลงคลองครับ มันก็ น้ำผมก็บ่ได้มีโซลาร์เซลล์หรอกครับผมก็ใส่เป็นเสมอธรรมดา นะครับเพราะว่ายังบ่มี โอกาสได้ลงโซลาร์เซลล์ยังบ่ทันได้มีงบประมาณนะครับ ก็ต้องดูแลกันไปแนวนี้ก่อนครับ เอ่อผมก็สิมีวางสปริงเกอร์ เดี๋ยวผมก็สิได้ทยอยเปิดสปริงเกอร์เพื่อที่จะให้ อ่า ปุ๋ยให้สารโดโลไมต์นี่ซึมลงดินนะครับ เปิดเปิดบ่โดนครับเปิด ก็จะเปิดประมาณสัก สิบนาทีให้นาดินเปียกนะครับให้มันซึมลงแต่รอบหนาวยัง เปิด <coughs> แห้งนะครับเปิดโดน เนี่ยก็วานวานหมดครับ ทั่วสวน ปูนคัดหาเหล็กอยู่เมื่อวานนี่อีกหน่อย ก็ต้องใส่ครับ ลูกหมากก็กำลังงามพี่น้องเอา วันว่ากัน ผมก็จะเริ่มทยอยเปิดน้ำลงครับสี่บ่อ สี่คลองว่าคลองมันก็ใหญ่เติบพี่ดอก เผาสิได้ตัดอีกชุด คือตัดเรื่อยๆแล้วครับแต่ว่าที่ผลผลิตที่ออกได้สักประมาณสี่ห้าร้อยนี่ก็สิน่าจะอีกประมาณสองชุดที่เหลือก็สิเป็น เรื่อยๆนะครับ ก็จนกว่าสิถึงพุ่นละ ขวบเพิ่นพุ่นละพี่นาพุ่นละ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงใส่ปุ๋ยไปก่อนครับ หาเบิ่ง ห้าปีครับ ห้าปีขึ้นไปนี่ พี่น้องครูบาอาจารย์เพิ่นผู้เพิ่นมีความรู้เพิ่นว่าถ้ามันหาปีขึ้นไปแล้วนี่ เตรียมตัวเลยเพิ่นว่า มันจะนิ่งนะครับโอ้ดวงเขาพี่น้องเอ้ยพุ่น ตายินก็บ่ได้มาเบิ่งปีนบ่ได้ซะด้วยสิครับช่วงนี้ ไปพามาใหม่ ปีนเอาดวงออกบ่ได้ นี่ผมก็ลงไปแล้วบ่อนี่บ่อใหญ่ อันแตกก็ยังมีให้เห็นอยู่เด้พี่น้อง แตกครับตัวนี้แตก ม่วงก็พอได้กินอยู่ครับปีนี้ ปลูกม่วงรอบมากนี่ทีเดียวออกกันตรงกับสายไฟ ครับ ช่วงที่บ้านได้ให้ผลผลิตเต็มที่ก็จะเป็นรอบนอกนะครับผมเข้าใจว่าน้ำ ในเรื่องของน้ำมากกว่า นะครับ ซุ่มที่อยู่ริมคลองนี่คือ ก็ว่าตรงๆก็โอเคกันแถบแถบทุกต้นครับ ให้ผลผลิตไปแล้ว โอเคแถบทุกต้นคือจังสี่ก็เริ่มติดลูกนะครับ สามปีสิบเดือนนะครับ เพียงสี่มันก็ให้ผลผลิตมาหลายงวดแล้วครับ คือจังเสีย ว่าให้ได้จับเลยครับนี่ <laughs> กับผู้พันว่ากันนะครับผม นี่ครับ กำลังเปิดน้ำเพื่อที่จะให้ปุ๋ยมันละลายลงนะครับ ที่ไหลไปใส่กระซังเพิ่นขอให้มันอยู่ในหนาดินเฮานะครับ อ่ะโอเคครับคลิปนี้สร้างยิงก็ขออนุญาต จบคลิปไว้แค่นี้นะครับผม ในเรื่องการใส่สารปรับปรุงดินโดโลไมต์นะครับ คือบางเทื่อเฮาก็ต้องมีการ บำรุงกันเนี่ยครับผม ถึงสิเป็นสวนมะพร้าวเพิ่นว่าดูแลง่ายก็ถ้าบ่ใส่หยังเลยมันก็บ่จับพี่น้อง อ้าวโอเคครับให้มีข้อสงสัยหยังหรือสร้างยินบ่หยังผิดไปก็ ขอโทษขออภัยครับเอาแต่สิ่งที่มันเป็นจริงไปใส่สิ่งที่มัน บ่แม่นก็ให้ทิ้งไว้นะครับผมโอเคครับฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube สวนมะพร้าวน้ำหอมช่างอินนะครับบายช่างอินนะครับ ชีวิตติดสวนนะครับช่องชีวิตติดสวนนะครับ ผม ฝากเป็นกำลังใจช่างอินในเด้อครับ ผม ช่างอินที่ฟ้าปลูกอีกหาไรครับทำคุณละ หาเบิงนี่ละมีหน้านี่แหละครับ มีหน้านี่แหละว่าจะให้รถเพิ่นมาเฮ็ดนะครับ เงินบ่มีแล้วครับ กูนี่ยืมสินเพิ่นคือกันนั่นแหละ เดี๋ยวมันต้องเฮ็ดว่าร่างกายบ่แข็งแรงครับ ต้องเฮ็ดในสิ่งที่มันเลี้ยงเฮาได้ ในอนาคต โอเคครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องชีวิตติดสวนนะครับบายสวนมะพร้าวน้ำหอมช่างอินนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม